สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับรายการที่มีตัวแสบ EP 6 นะคะ เราก็จะมารีวิวของเล่นใหม่ของเราของเล่นใหม่ เยอะแยะมากมายไก่ดองเนาะมาดูกันเลย
อืม อืม
นะคะ นี่เป็นพวกนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นเปล่า นะคะน่าจะไม่เห็นหรือว่าเห็นนะคะ
ทำดีก็จะได้ดี
เราก็จะมาดูอย่างแรกกันเลยคือโคนี่นะคะ
ทำชั่วก็ได้ชั่ว
โคนี่เราได้มา2ตัว คือ ลาลิตี
ทำดีก็ดีตลอด้ไปอ่ะกินก่อน
เราได้มาเป็นลาลิตี้
ดูครัวซองก็ซื้อมาให้แล้ว
ที่มากินอะไรกับลุงนะ
ลุงนดจะพึ่งหรือถ่ายคลิปลง YouTube อยู่โอ
เอ
เคนะ
อ
นี่นะ
ก็ถ่ายอยู่
ลาลิตี้ แบบหนึ่งนะเจมิว แล้วก็เป็น ไม่ใช่ แกล้งเด็กว่ะ
นี่ก็
ต่อไปก็เป็น ลาลิตี้ ต่อไปก็เป็นฟัตเตอร์ชอย
แปรงฟันด้วย
ต่อไปก็เป็น
ไม่ต้องมากหรอก
พวกเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงต่างๆ
เอาแค่นั้นก็เอาแค่นั้น
เรา
โทรไปก็
นี่อย่างแรก
นั่นเฉย
ก็จะเป็นเจ้าหญิงแอเรียลนะคะ เห็นฟ้าไหม ทำไมในกล้องแบบมันดูแบบ
ๆก็ไม่เรียกว่าไม่เป็นไรรีบไปอย่างนี้แหละ
ฟ้าเนาะ ขออภัยนะคะ วันนี้ยุ่งเหยิงไปหน่อยผม
มันอาจจะอยู่ตรงเวลาซักผ้าหรือเปล่าตรง
สวัสดี แล้วเขาก็จะมีฐานมาให้ด้วยเป็น น้ำทะเลสีฟ้านะคะ โอเคนะ แล้วก็ตัวแอเรียลค่ะ เจ้าหญิงแอเรียล สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไป ก็จะเป็น นี่ เจ้าหญิงเบล เจ้าหญิงจัสมิน เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าเราแกะออกมาแล้วนะ ขอไปด้วย แล้วก็มีฐานให้ เดี๋ยว แล้วก็ เจ้าหญิง ราพันเซล แล้วก็เจ้าหญิงสโนไวท์นะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ คลิปต่อไปเป็นพาเล่นนะ แต่เราคิดว่าคงต้องกลับไปก่อน ถ้างั้น เอาใหม่แล้วกันนะคะ เรากลับระยองก่อนแล้ว เราจะไปถ่ายคลิปที่ระยอง EP 7นะคะ เล่นให้ดูนะ บ๊ายบาย